แนวทางการเลือกซื้อไมโครโฟนสำหรับเล่นเกมให้เหมาะกับการใช้งาน การสื่อสารด้วยเสียงที่คมชัด เป็นหัวใจสำคัญของการเล่นเกมในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีม การสตรีมมิ่ง หรือการสร้างคอนเทนต์ การเลือกใช้ไมโครโฟนเฉพาะทาง จึงช่วยยกระดับประสบการณ์ได้อย่างมาก อย่างไรก็ตามไมโครโฟนในท้องตลาดมีความหลากหลาย ทั้งในด้านราคาและคุณสมบัติ การทำความเข้าใจปัจจัยต่างๆ จะช่วยให้คุณสามารถเลือกซื้อไมโครโฟนที่ตอบโจทย์ความต้องการ และงบประมาณได้อย่างเหมาะสมที่สุด 1. กำหนดวัตถุประสงค์การใช้งานและงบประมาณ ขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดคือการตั้งคำถามกับตัวเองว่า จะนำไมโครโฟนไปใช้ทำอะไรเป็นหลัก หากต้องการเพียงใช้สื่อสารกับเพื่อนในเกม ไมโครโฟนระดับเริ่มต้นก็อาจเพียงพอ แต่หากต้องการคุณภาพเสียงระดับสูงสำหรับการสตรีมมิ่งหรือบันทึกเสียงทำคอนเทนต์ อาจต้องพิจารณารุ่นที่มีคุณสมบัติสูงขึ้น เมื่อกำหนดวัตถุประสงค์ได้แล้ว ให้ตั้งงบประมาณที่ชัดเจน เพื่อจำกัดขอบเขตของตัวเลือกให้แคบลง 2. ทำความเข้าใจประเภทการเชื่อมต่อ USB และ XLR USB เป็นรูปแบบที่ได้รับความนิยมสำหรับเกมเมอร์ เนื่องจากใช้งานง่าย เพียงเสียบสาย USB เข้ากับคอมพิวเตอร์ก็พร้อมใช้งานได้ทันที Plug and Play เหมาะสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่ไม่ต้องการความซับซ้อนในการติดตั้ง XLR เป็นมาตรฐานที่ใช้ในวงการเสียงระดับมืออาชีพ ให้คุณภาพเสียงที่ดีและมีความยืดหยุ่นสูง แต่จำเป็นต้องใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมอย่าง Audio Interface หรือ Mixer เพื่อแปลงสัญญาณและเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ เหมาะสำหรับผู้ที่จริงจังกับคุณภาพเสียง และต้องการต่อยอดในอนาคต Cardioid รับเสียงจากด้านหน้าเป็นหลัก และลดเสียงรบกวนจากด้านข้างและด้านหลังได้ดี ทำให้สามารถรับเสียงพูดของผู้ใช้ได้อย่างชัดเจน และช่วยลดเสียงคลิกเมาส์หรือเสียงคีย์บอร์ดที่อยู่ด้านหลังไมโครโฟนได้ สำหรับไมโครโฟนบางรุ่น อาจมีรูปแบบการรับเสียงอื่นๆให้เลือก เช่น สเตอริโอ สำหรับบันทึกเสียงที่ต้องการมิติซ้ายขวา Omnidirectional รับเสียงรอบทิศทาง และ Bidirectional รับเสียงด้านหน้าและหลัง ซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานด้านอื่นๆ 4. มองหาฟังก์ชันเสริมเพื่อความสะดวก ปุ่มปิดเสียง Mute Button เป็นฟังก์ชันที่จำเป็นอย่างยิ่ง ช่วยให้สามารถปิดเสียงได้อย่างรวดเร็ว เมื่อต้องการความเป็นส่วนตัว ควรเลือกรุ่นที่มีปุ่มกด หรือระบบสัมผัสที่ใช้งานง่าย และมีไฟแสดงสถานะชัดเจน ปุ่มปรับความดัง Gain Control ปุ่มสำหรับปรับระดับความไวในการรับเสียงของไมโครโฟนได้โดยตรงจากอุปกรณ์ ช่วยให้ปรับเสียงได้อย่างสะดวก โดยไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าในซอฟต์แวร์ ช่องเสียบหูฟัง Zero Latency Monitoring ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มม บนตัวไมค์ช่วยให้เราได้ยินเสียงพูดของตัวเองได้ทันที โดยไม่มีอาการหน่วง delay ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับสตรีมเมอร์ที่ต้องการตรวจสอบคุณภาพเสียงของตนเองแบบเรียลไทม์ อุปกรณ์เสริมที่มาพร้อมชุด ไมโครโฟนหลายรุ่นมักมาพร้อม pop filter แผ่นกรองลม ลดเสียงลมกระแทกเวลาออกเสียงพอพาน ปอปา และ shock mount ตัวยึดลดแรงเสียงสะเทือนจากโต๊ะ ซึ่งช่วยให้คุณภาพเสียงโดยรวมดียิ่งขึ้น 5. ศึกษาข้อมูลและอ่านรีวิวประกอบการตัดสินใจ ก่อนตัดสินใจซื้อควรใช้เวลาศึกษาข้อมูลจากรีวิวของผู้ใช้งานจริง ทั้งในรูปแบบบทความและวิดีโอ โดยเฉพาะการฟัง Sound Test หรือการทดสอบเสียงของไมโครโฟนรุ่นที่สนใจ จะทำให้เห็นภาพรวมของคุณภาพเสียงและตัดสินใจได้ง่ายขึ้น โดยสรุปแล้วไมโครโฟนที่ดีที่สุดไม่ใช่รุ่นที่แพงที่สุดเสมอไป แต่เป็นรุ่นที่สามารถตอบสนองต่อวัตถุประสงค์การใช้งาน มีคุณสมบัติที่จำเป็นครบถ้วน และอยู่ในงบประมาณที่ตั้งไว้ การพิจารณาองค์ประกอบเหล่านี้อย่างรอบด้าน จะทำให้คุณได้ไมโครโฟนคู่ใจที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การเล่นเกม และการสื่อสารของคุณได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจ microphone gaming วันนี้เรารวบรวมพิกัดที่น่าสนใจมาแนะนำคุณผู้ชมครับ พิกัดอยู่ในตะกร้าซ้ายมือด้านล่าง หรือดูในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ กดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ